สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกคนครับทริปนี้ลุงพาเลาะกับสิพาหลานๆพาน้องๆนะครับ ออกไปหาเลาะนะครับ จากอำเภอหนองหานนะครับ มุ่งหน้าไปทางอุดรพุ่นละครับ ออกเดินทางตีห้าครับ ออกเขาอุดรนะครับ แล้วก็ผ่านหนองบัวลำพู ไปวังสะพุง แล้วก็ลัดเลาะไป อำเภอภูหลวงครับวังไส นะครับ ไปทะลุออก อำเภอลมเก่านะครับ ไปพักเศร้ากินข้าวเช้าอยู่ทางขึ้นภูทับเบิกครับ หลังจากนั้นก็เดินทางขึ้นสู่ภูทับเบิกนะครับ ไปถึงร้านกาแฟกับพักกินกาแฟสะก่อนพักรถน้ำชมวิวนะครับ สวยๆนะครับ แล้วก็เดินทางต่อไปอีกครับ เข้าสู่ภูลมโลครับ อุทยาน แห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับ นี่คือบรรยากาศ ของภูลมโลนะครับ โดยรวมในมุมกว้างมุมสูงนะครับลุงได้ถ่ายมาให้เบิ่งนะครับก็สวยงามครับ เป็นทุ่งนะครับ เป็นภูเขา ดอกพญาเสือโคร่งหรือซากุระไทยนะครับ มีคนไปท่องเที่ยวเยอะครับ ขึ้นไปเนี่ยกะ ไปรถเหมานะครับ รถเหมาซึ่งเป็นวิสาหกิจชุมชนมีให้บริการนะครับ ขึ้นสู่ภูลมโลขั้นละ หนึ่งพัน บาทนะครับ เนี่ยถึงภูลมโลแล้วเดี๋ยวบรรยากาศสุดยอดครับ แนะนำว่าให้ไปใน ช่วงเช้าครับ บรรยากาศสิดีกว่า มันสิเย็นแล้วก็สิเห็นหมอกพร้อมนะครับ รถบริการเพิ่นก็สิจอดผ้าจอดเป็นจุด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 ไปนะครับ แต่ละจุดก็แล้วแต่เฮาสิอยู่โดนอยู่บ่โดนส่ำใดนะครับ จนเฮาพอใจว่าเพิ่นจังสิพาลง นะครับ ไปถึงแล้วโอ้แต่ละคนนะครับ แต่ละคนนี่มีความสุขหลายครับ อยากถ่ายรูปมุมใดอยากชมหม่องใดเพิ่นก็พาไปแล้วครับ เบิ่งแต่ละคนโดดพากันถ่ายรูปนะครับ สวยงามดอกซากุระบ้านเฮาเนี่ย ดอกพญาเสือโคร่งก็สวยงามจังซี่ล่ะครับ ลุงก็บ่ธรรมดาคือกันนะครับ เอานำเขาคือกัน น้องๆหลานๆก็โอ้ สนุกถ่ายปานหยังเอาโลด นะครับ มันมีความสุขครับเบิกบานใจ ลุงกับบ่ย่อยคือกันนี่ เบิ่งเอา <laughs> นะครับ โอ้ สุดยอดสุดยอดนะครับ ลุงก็ไปครั้งแรกนะครับ ขอแนะนำว่าให้ไปในเดือนมกรากลางเดือนนะครับเด้อกลางเดือนไปหาปลายเดือนดอกซากุระบ้านเฮานี่มันสิบานนะครับพญาเสือโคร่งสิบานเต็มที่ในช่วงนี้นะครับ อากาศก็เย็นสบาย นะครับเนี่ยแต่ละคนแต่ละคนมักมุมใดก็เลือกเอานะครับ คนไปท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวนี่ก็หลายครับ หลายให้ไปแต่เช้าเนี่ยลุงไปในช่วงบ่ายนี่อากาศมันร้อน อากาศ มันจะร้อนจักหน่อยนะครับ มันต้องไปยามมื้อเช้าแต่เช้าๆเขาแนะนำว่าจั่งซั้นนะครับให้ไปแต่เช้าเลยนะครับ มันจั่งสิเย็นสบายนะครับ แล้วก็ดอกซากุระนี่มันก็จะบานสดชื่นนะครับ หลังจากชมสวนดอกไม้เรียบร้อยแล้วแล้วครับ ลุงก็พากันกลับลงมาที่พักครับอยู่ภูทับเบิก ได้จองที่พักไว้ที่ภูทับเบิกนะครับ เป็นโดมนอนเตะนะครับ นอนนำกันเบิดนี่แหละนั่นคือบรรยากาศของ อ่าภูทับเบิกยามกลางคืนเขายามมื้อค่ำๆนะครับ หาเนื้อย่างมากินแก้หนาวนะครับ หาเนื้อย่างมากินจะได้ผิงไฟแก้หนาวไปนำ นะครับ หนาวคัก ซ้ำใดเด้อเบิ่งลุงมาดูพุ่นนะนะครับ เอาผ้าขาวม้าคลุมหัวนะครับ ตอนนี้นี่อากาศที่ลุงไปนี่มันยามมื้อแลงนี่มัน สิบสาม องศาครับเนี่ยยามค่ำสิบสาม องศา เดึกเดึกมานั่น เหลืออยู่เก้าองศาครับ ตื่นเช้ามานะครับ อาบน้ำแต่งตัวแล้วเนี่ยก็พากัน กินข้าวต้มแล้วก็ขับรถนะครับขึ้นมาเบิ่ง อาคารหอดูดาวที่วัดอุณหภูมิภูทับเบิกจุดที่สูงสุดของภูทับเบิกครับ ก็มากินกาแฟอยู่นี่ละร้อยสิบเอ็ดโค้งภูทับเบิกนี่แหละครับถ่ายรูปถ่ายหยังนะครับ สูดอากาศบริสุทธิ์นี่สดชื่นนะครับ เนี่ยต่างคนต่างมีตั้งแต่ผู้อยากถ่ายรูปงามๆทั้งนั้นนะครับ หลังจากหันเดินทางต่อนะครับ ไปเที่ยวเขาค้อครับ ส่วนเขาค้อสิเป็นแบบใดนั่นนะครับ อี พี หน้ามาเบิ่งนำกันครับ